คาถาผูกใจ คาถาบทนี้ สวดภาวนาเมื่อไปติดต่อ ธุรกิจการงาน ค้าขาย จะสำเร็จได้โดยง่าย ก่อนสวด ให้ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังร่วมจิต พระธัมมังร่วมใจ พระสังฆังหลงไหล ร่วมใจพระพุทโธ นะโมพุทธายะ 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 ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้สวดมนต์ภาวนา และบทคาถาต่างๆ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง